นี่เทิงงัวเทิงไก่ตี งามครับ นี่เลยจ้ะ ยอดมากครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมื้อนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในจังหวัดอีหลีก็คือสิบแปด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวสวยๆนะครับเนาะอยู่ที่อ่าฟาร์มอ่าอยู่อำเภอเมืองพลเนาะพี่น้องเนาะนะครับงัวมีอยู่หลายแม่อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกับเจ้าของอ่าฟาร์มเพิ่นครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ่าพี่หยังเนาะครับผม
สวัสดีครับ วุฒิครับ
อ่าพี่วุฒิเนาะครับเนาะอ่าฟาร์มพี่วุฒิเนาะครับพี่วุฒิบ้านเฮาที่บ้านหยังครับผม
บ้านสว่างครับ
บ้านสว่างตำบล
ตำบลโจดหนองแกครับ
ตำบลโจดหนองแจ
อำเภอพล
อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะเอ๊ะพี่วุฒิมื้อนี้อ่ามีมีงัวสิแบ่งบ่ครับผม
จังหวัดขอนแก่น ครับผม นี่ครับ นี่ครับ
อ่ามีมีเนาะครับเนาะเอาเอาเอาหาพี่น้องเพิ่นสนใจอย่าบอกเบอร์ไว้แน่พี่วุฒิครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดเจ็ดสองเอาผมจะขึ้นไปอยู่หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหาพี่น้องสนอกสนใจเอาเอาพี่วุฒิเอ่อพาไปเบิ่งนะครับผมตัวไหนสีแบงแน่นะครับเนาะนะครับผมโอ้พี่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 น้องอยู่คอกหมู่นี่นะครับงามๆครับแม่ท้องกับมีแม่สาวกับมีเนาะอ่าพี่วุฒิเนาะโอ้ยเอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแม่นี่นะครับอันนี้หัวโล้นธรรมชาติหรือหัวโล้นอ่าจังได๋
ส่วนธรรมชาติครับ
โล้นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนะครับงามๆนะครับเอ่อแม่นี่ผสมไปครับอ่าพี่วุฒิครับ
สม ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ผ่านสองรอบ
ผ่านสองรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าย่างเข้าไปเบิ่งได้บ่พี่วุฒิครับเอาเอาให้พี่วุฒิพาพาพาเบิ่งจังหน่อยพี่น้องครับผมนะครับ
ได้ครับได้
งามๆครับผมพี่น้องล้นธรรมชาติครับผมพี่น้องสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะพี่น้องเนาะอ่าตามตามที่เบิ่งผมอยู่นอกคอกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่วุฒิเล่าอ่าจูงออกมาเนาะครับพี่น้องอยู่อ่าตำบลโจดหนองแก่พี่น้องบ้านสว่างเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไปโอ้นี่ครับพี่น้องเนาะนะครับอันนี้งัวอ่าเลี้ยงในคอกโดยเฉพาะเลยครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับอ่ารับประกันขาทกขาถอนเนาะพี่พี่วุฒิเนาะ
ผมรับประกันครับ
ครับขาทกขาถอนส่งสุด
ประกันพ่อ
นะครับผมหางดอกหัวด่างนี่รับประกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อล้นธรรมชาติครับผมพี่น้องเบิ่งงามๆครับอันนี้แดดแน่อาจสิเบิ่งในมุมมืดแน่เอ๊งามๆจังซี่นะครับผ่านสองรอบจังซี่เปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับพี่วุฒิครับ
ได้เจ็ดสิบหกครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบหกเนาะครับอ่าราคานี่ต่อรองกันได้เนาะพี่วุฒิเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นะครับราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวพี่น้องผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
กันกัน ตรวจฟ้องกับอีกราคาหนึ่งครับ
ครับ ครับสันตรวจท้องอีกราคาหนึ่งอุ้ยเพิ่นเบิ่งพ่วงหางพี่น้องครับหางใหญ่ๆนะครับผมนะครับยืนเชิดๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นสิอ่าส่งส่งเบิ่งจอยในจังหน่อย นะครับเพราะว่าอันนี้ เลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้องครับผมบ่มีหัวอาหารครับมาผุนหัวอาหารนิดหน่อยสิดีเลยครับผมพี่น้องครับนะครับเบิ่งพี่น้องงามๆเอาเบิ่งในหุ่มแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะเท่าใดก็พี่บุญครับ
เจ็ดสิบหกต่อรองครับ
เจ็ดสิบหกต่อรองกันได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงามๆนะครับผมครับแข้งขาดีครับงวดตัวนี้พี่น้องครับโอ้ยเบิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับนะครับรับประกันทุกตำหนิเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทองบ่ท่านได้รับประกันเนาะพี่วุฒิเนาะ
แม่นครับ
อ่าเพิ่งได้สองรอบแต่ว่าพี่น้องอยากให้ชัวร์ๆอยากให้มั่นใจค่ะเอาหมอมาตรวจเองเลยได้นะครับพี่น้องเนาะราคาต่อรองกันได้นะครับแม่นี่นะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแข้งขานะครับงามๆเล็บงามๆครับผมพี่น้องเครื่องบดนะครับพี่น้องครับล้นธรรมชาตินี่คือหม่องสำคัญเอาไปเบิ่งอีกตัวนึงครับบัดนี้พี่วุฒิอ่าตัวนี้เป็นอะไรบัดนี้พี่วุฒิครับมี
ตัวนี้เป็นงัวสาวครับอีกตัวหนึ่ง
ง่วงง่วงสายตัวนึงอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเนาะครับเนาะเออ นี่คอกแบบบ้านๆครับผมพี่น้องบ่บ่บ่ได้รู้แต่ว่าง่วงงามโอ้ง่วงสาวแม่นี่ครับผมพี่น้องเอ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ทางนี้ก็ได้ครับพี่วุฒิครับบ่บ่บ่ออกก็ได้เนาะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งพี่น้องไทยฮู้ๆครับผมพี่น้องครับ อืมอันนี้เฮ็ดเขาไว้แล้วนะครับแม่สาวจักจักจักเดือนแล้วเนาะพี่วุฒินี่ตัวนี้
ประมาณสิบเจ็ดเดือนได้ครับ
ครับสิบเจ็ดเดือนพี่วุฒิเข้าไปจับได้บ่ครับจับจับอ่า
ได้ครับเดี๋ยวออกมาไม่หัว
อ่า เออออกมาโอ้มันหูอยู่ว่าซั่นเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนาะพี่น้องหาสนใจอยากได้งัวสาวครับงัวแม่สาวนะครับอยู่นี่มีหอดไก่ครับผมพี่น้องไก่ตีดังๆนะครับอยู่กับอ่าฟาร์มอ่าเสียบุตรเฮาเนาะครับเนาะอยากได้ไก่ตีก็มีเด้อพี่น้องเด้อมีครบวงจรนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวโอ้ยงัวแม่นี่นะครับประมาณอ่า สี่สี่เข่าขวบเนาะพี่บุตรเนาะ
สิบเจ็ดได้ไหมสิบเอ็ด
ครับ โอ้สิบเจ็ดเดือนโอ้สิบใกล้ใกล้ผสมเลยงามๆพี่น้องเบิ่งครับนะครับเครื่องบดหางเงี้ยวๆเป็นพวงเป็นพวงนะครับ นอกตั้งหลังตรงครับผมพี่น้องเออเพิ่นสิตื่นกล้องเนี่ยจังหน่อยนะครับงามๆครับผมพี่น้องเบิ่งครับอุ้ยงัวแม่นี่นะครับหนาๆย่นๆนะครับแม่นี่แม่สาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่เนาะพี่บุตรครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบครับผมพี่น้องเอาราคาแปดสิบต่อรองกันได้เนาะพี่บุตรเนาะ นะครับต่อรองกันได้โอ้เพิ่นออกแดดเออแห้งแดงเลยพี่น้องครับงามๆนะครับแปดสิบเด้อพี่น้องเด้อตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้เอาปล่อยเขาเลยครับพี่บุตรครับเพิ่นสิตื่นกล้องแน่จังหน่อยฮู้ๆครับผมพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นสินั่นแน่จังหน่อยนะครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องนะครับรับประกันขาทกขาถอนรับประกันตำนี้เนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับจิ้มดำๆนะครับเบิ่งตะนอกตั้งๆพี่น้องโอ้ยงัวแม่นี่เบิ่งเล็บงามๆนะครับพี่น้องนะครับสนใจพี่น้องติดต่อสอบถามได้นะครับอันนี้มีสองแม่นะครับแม่ที่สามได้ยินว่าติดจองแล้วเป็นบ่ครับอ่าพี่บุตรนะครับแม่ที่สามติดติดจองแล้วนะครับแม่นี่ก็งามนะครับแม่นี่ท้องนะครับพี่น้อง ท้องตัวนี้ร้อยประมาณอ่าห้าสิบบวกลบ นะครับห้าสิบบวกบวกพุ่นละครับพี่น้องเบิ่งในสายตาเนาะครับเนาะแข้งขาใหญ่แต่ว่าติดจองแล้วมาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะเอาคันรุดจองจังไหนก็จังคอยว่ากันเนาะครับแต่ว่าสองแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่นี่นะครับผ่านสองรอบแล้วผสมซีไว้อ่าศูนย์เก้าหกเนาะพี่น้องเนาะงามๆนะครับสำคัญหล่นธรรมชาติครับผมพี่น้องครับสวยๆครับผมพี่น้องครับผมอ่ากับแม่สาวนะครับอุ้ยแม่สาวนะครับผมพี่น้องถือตาเลยผู้ใดอยากเอาไปอ่าเลี้ยงอ่าเพื่อ ไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะพี่น้องสวยๆครับผมนะครับอยู่ที่อ่าฟาร์มอ่าพี่เสียวุฒินะครับเนาะนะครับฝากไว้กันแล้วกันเบอร์โทรต่อรองกันได้เนาะพี่วุฒิเนาะ
ไหนครับต่อรองตัวครับ
นะครับผมเอ้า มีจะไหนก็โทรมาหาเราเด้อนี่แหละครับเจ้าเจ้าของฟาร์มครับผมเอาสวัสดีครับพี่วุฒิครับสวัสดีครับเอานะก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามนะครับเนาะสำคัญกดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับผมพี่น้องเบิ่งงัวสวยๆครับผมพี่น้องเอ้านะครับเบื้องคอกบ้านๆแต่บางงัวนี่สุดยอดมากเลยครับผมพี่น้องครับผมราคาบ้านๆด้วยนะครับผมอ่ะนะครับอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านครับผมพี่น้องครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ